ส่งงานครับ Honda Accord Gen แปด ครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ โอ้ ล้อ ยี่สิบ นิ้ว <laughs> คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน ครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นปีก ล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบ เดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลักครับ คันนี้จูนใช้น้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่งนะฮะ ก็ ไม่สองแสนต้นๆแล้วทำครบๆก็ใช้ยาวๆครับ จูนเก้าหนึ่งไปเก้าห้าเติมได้เลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องจูนไม่ต้องจูนเปลี่ยนใหม่นะ เพราะเก้าหนึ่งเก้าห้านี่ออกเทนพอกันเลย นะครับ ก็ จะมี อี ยี่สิบ ที่ต้องจูนใหม่นะ แต่ว่า เติมเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้เลยนะครับ ถ้าเติม อี ยี่สิบ มันจะวิ่งไม่ดีเท่าโซฮอลเก้าหนึ่งหรือโซฮอลเก้าห้าที่จูนไปนะครับ อ่า ก็มีแค่นี้เองนะครับ นึกไม่ออก <laughs> ก็เลยเงียบไปพักหนึ่งโอเค ก็ เจนแปด สองจุดศูนย์ครับ อืม ลองดูฮะ อะไรที่แตกต่างนะครับ จึ๊บ <laughs> รอบไม่กระดิกเลยครับ โอเค ผลพลอยได้คือ นี่ครับ นิ่งขึ้นเยอะนะฮะ นิ่งขึ้นเยอะเลย ของเดิมก็ Accord เป็นทั้ง Gen แปด Gen เก้า ครับ รอบเดินเบาสั่นโรคประจำตัวเขาเลย นะฮะ ยิ่งยางแท่นเครื่องไปหนักก็ยิ่งสั่นหนักนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่ที่สภาพยางแท่นเครื่องด้วย แต่การ remap การเข้าไปปรับช่วยเนี่ย มันก็ทำให้นิ่งขึ้นได้เหมือนกันครับ อ่า แต่ถ้ายางแท่นเครื่องไม่ไหวแล้ว ก็ยังมีสั่นสั่นสะท้านมาถึงก้นนะ อันนั้นก็ควรเปลี่ยนเพิ่มด้วยครับ โอเค ก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้แล้ว นะฮะ จูนโดยใช้ เอ เอฟ Wideband ครับ ตัวจับส่วนผสมนะ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีนี่คือมโนจูนล้วนๆนะ ก็จูนสดจูนจริง วิ่งจูนจริงนะครับ จูนถนนจริงนะครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะ ควบคู่นะครับ อ่า จูนกับเรา P-Tuned นะครับ ใช้เวลาระยะเวลาไม่เกินสองชั่วโมงนะฮะ แต่อย่างโปร ห้าพัน นี่มีตั้งวาล์วมีล้างลิ้น มีล้างหัวฉีดด้วยเนี่ย จะใช้ระยะเวลาประมาณหกชั่วโมงนะฮะ บางคัน ก็อาจจะมี late นิดหน่อย พวกเครื่อง เค ยี่สิบสี่ พวกเครื่องแคมคู่นะครับ พวกนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการปล่อยเครื่องเย็นเนี่ยนานหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับ ว่าเป็นยังไง นะฮะ ก็ เปิดแอร์ครับ อืม เกียร์ดี นะครับ โอเค คันนี้สวยดีภายในสวยดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงสำหรับ Accord Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยท่อเดิมนะ ไป เป็นไง ดูรอบฟาดซะก่อน ฟาดเสร็จความเร็วเดินต่อนะครับ ไม่มี drop นะ เปลี่ยนเกียร์นุ่มด้วยนะครับ ยกก่อนถนนไม่ดี <laughs> อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ท่อเดิมนะกรองอากาศเดิมนะ โอเค ก็เล็กน้อยครับ คันนี้มีคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับ ว่าจะถอดออก ด้วยหรือเปล่า เพราะปกติผมก็จะจูนคันเร่งไปให้ แต่จูนไปให้ในระดับหนึ่งคือใช้งานง่ายนะครับ นุ่มขับนุ่ม ประคองคันเร่งได้ ไม่หวือหวาไม่วืดวาดนะฮะ คุมคันเร่งได้ อย่างนี้ก็คุมคันเร่งได้สบายครับ ขับขับคันคานเนี่ย อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Gen แปด สองจุดศูนย์ นะฮะ รถเดิมๆยังไม่เคยจูนเลย มีอะไรแตกต่างไปบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะครับ หรือท่านที่จูนแล้วนะฮะ แล้วอาจจะโดน ห้า นาที สิบ นาทีมานะครับ รับแก้นะครับ ลองดูครับว่าแตกต่างจากรถท่านยังไงนะครับ ก็ รับแก้หมดครับ P-Tuned จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ งานแก้ก็ สามพันห้าร้อย บาทครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะ ตอนนี้ก็ อ่ะ ประชาสัมพันธ์นิดนึง ตอนนี้ผมทำโปร เจ็ดพัน ด้วยนะ เจ็ดพัน คือ มีตั้งวาล์วล้างลิ้น ล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู Learning รอบใหม่ จูนกล่องหลักครับ แล้วก็จูนบน dyno นะฮะ ส่งกราฟ แรงม้าแรงบิดให้เลยครับ อันนี้ <coughs> โปรถึงสิ้นเดือนนะ ก็ปกติ dyno เนี่ยต้องบวกเพิ่ม สามพัน ครับ ปกติก็จะเซตนี้จะอยู่ แปดพัน บาท ตอนนี้ทำอยู่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ถึงสิ้นเดือน ก็นิดนึงครับ เผื่อเผื่อใครสนใจนะฮะ ก็รับหมดครับ Honda นะฮะ รับหมดเลยนะครับ P-Tuned อยู่ที่ไหน อยู่เสรีไทยซอย เจ็ดสิบสาม ฮะ อยู่หน้าปากซอยนะ แล้วก็อยู่อีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลองเจ็ด อันนี้รับทำที่หน้าบ้านครับ อ่า ก็รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะ ถ้าจะ service maintenance ก็มาที่เสรีไทยเจ็ดสามครับ อ่ะ ก็มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง โอเคก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ